ก็โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครอีกหนึ่งตัว เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่จะเล่นสายไหนตัวไหนนะครับ ก็ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่พูดไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆคนที่จะเลือกเล่นแต่ละสายนะครับ ก็อันนี้จะไม่พูดถึงพวก war พวก dungeon อะไรมากเนาะก็ ตัวนี้มันก็ลงได้สบายๆอยู่แล้วอะ เรื่อง war ก็โอเค war นี่ดีกว่า Blader ด้วยเพราะว่ามันถึกกว่า Blader มันจะบาง ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ก็โอเคเรามาพูดถึง Warrior ดีกว่า Warrior นี่เป็น อาชีพแนวหน้าที่มี skill โจมตีและเพิ่มพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ และมีพลังป้องกันและค่า Max HP พื้นฐานที่สูงจากการอัพค่า status และเกราะป้องกัน Warrior เป็นคลาสที่เหมาะกับการเป็นแนวหน้าในการทำสงครามหรือลง dungeon ได้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของ Warrior กัน Warrior ก็จะเป็นตัวที่มีค่า Max HP หรือเลือดนั่นแหละครับ เยอะมาก แล้วก็มีพลังโจมตีพื้นฐานของ skill สูงทำให้การโจมตีแต่ละครั้งหวัง damage ได้ แล้วก็ 3 มี skill ประเภทผลักล้มและกระเด็นค่อนข้างเยอะ มีให้ใช้ตั้งแต่เวลต้นๆด้วย ทำให้ช่วยในการเก็บเวลและต่อสู้ได้ดีนะครับ 4 เวลาพาลงดันเป็นปาร์ตี้สามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับ อันนี้จุดด้อยของ Warrior ก็จะมีท่าของ skill นานทำให้ combo ลำบากนะครับในช่วงท้ายเกม แล้วก็เวลาต่อสู้กับสายยิงระยะไกลค่อนข้างลำบากเนื่องจากมีแต่ skill ต่อสู้ที่เป็นระยะประชิดนะครับ อันนี้ก็จะแพ้สายยิงระยะไกล แต่ก็อยู่ที่ของที่ใส่แล้วก็เลเวลตัวละครการอัพ status นู่นนี่นั่นอีกหลายๆอย่าง หรือก็อยู่ที่การเติมด้วย ถ้าเติมเยอะก็โหด เกมใน PC ใน mobile นะอย่างว่า แต่ใน PC มันก็หาของซื้อของใน PC ก็ใครตังเยอะก็โหดเหมือนกัน แต่เกมนี้ก็สามารถโหดได้สำหรับสายฟรีอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่อง skill ของ Warrior ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ skill เบื้องต้น ควรอัพให้เต็ม 20 ทุก skill เลยเพื่อ damage ที่รุนแรง ส่วนการอัพ status ของ Warrior ก็จะ แนะนำให้อัพ auto ระบบเกมไปก่อนในช่วงแรกๆนะครับ พอช่วงกลางเกม status เราจะครบตามชุดที่เราเลือกใส่ละ หลังจากนั้นให้เทลง STR อย่างเดียวเลย ทำให้ความแรงของสกิลมันเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนสกิล buff ที่จำเป็นของ Warrior buff ของ Warrior นั้นจะเน้นไปที่การเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม damage นะครับ ก็ควรอัพให้เต็ม 20 ให้หมดเลยเหมือนกัน เพื่อทำให้ buff รุนแรงแล้วก็ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ Warrior ก็มีแค่นี้ประมาณนี้ ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ มันก็เป็นสกิลที่ว่าควรอัพอยู่แล้ว buff ของ Warrior แล้วก็สกิล Warrior เพราะมันเป็นสายเน้น damage ตีช้าแต่หวังผล ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวนี้ผมไม่ชอบมันตีช้า <laughs> กับผมไม่ชอบตัวตีใกล้ไง แต่ถ้าตีเร็วก็โอเค อย่างพวก Blader หรือว่า อะไรนะ อาชีพใหม่อ่ะ นั่นแหละ Gladiator อะไรนั่นแหละ นี่ การอัพ status ให้อัพตามแนะนำมันก็จะเน้นไปที่ STR ซะเยอะมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ก็ลองไปเลือกเล่นกันได้ เป็นแนวทางนิดๆหน่อยๆ อาจจะไม่มาก <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปละ